สวัสดีค่ะ เก็บผลไม้ป่าข้างบ้านจ้า อะไรพี่น้อง เก็บผลไม้ป่ากันจ้า นี่เด้อพี่น้องหมากมัน นี่เด้อค่ะ อุ้ย เก็บผลไม้ป่าจ้า นี่เด้อพี่น้อง ลักษณะหมากเขาสิเป็นยังสี่ นะคะ หมากเขาจะเป็นอย่างนี้ ขายโลละร้อยกว่าเด้อค่ะนี่นะขายแพงนะคะ ขายแพงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ขายแพงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะหมากเขาสิเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย ข่อยกำลังสิไปเที่ยวข่อยก็แต่งตัวข่อยเลยมาไล่ให้หมู่เจ้าเบิ่งก่อน ข่อยสิพาลูกออกเที่ยว เพราะลูกใกล้สิปิดเทอมใกล้สิเปิดเทอมแล้ววันจันทร์ นี่เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เก็บหมากไม้ข้างบ้านพี่น้อง เก็บหมากไม้ข้างบ้าน สวัสดีค่ะ มาเลยค่ะ มาเก็บหมากไม้ เดี๋ยวให้เบิ้ง สวัสดีค่ะ สุวรรณา เห็นไหมพี่น้อง มันเป็นยังสิไหม แฮ่ป้าดสุดเก็บหมากไม้ข่อย ข่อยกำลังสิไปเที่ยวพี่น้อง ข่อยก็เลยแต่งตัวแล้วข่อยก็เลยมาขอเฮ็ดคลิปจักสิบนาทีสินี่คนขอผัว นี่ไหม มันเป็นหมากยังสิพี่น้อง แซ่บแซ่บ โอ้ยมันมันโหยดตัวนี่ มันโหยดตัวนี่ เอาไม่ใส่กางเกงจะมาเก็บช่วยหมามา
Jag tar.
ฮะลูกถือเอา ลูกถือเอาแฮตติตาลูกไปถือตรงนี้ลูกไปถือตรงนี้ สวัสดีค่ะ มาเลยเรามาเก็บได้มามา
Baba baba. Mama. Nu den där mamma, nu den där.
ลูกก็ทำไมไม่ เก็บช่วย
Den där, den där.
ก็เก็บช่วยดีดึงเอา ดึงเอา ดึงง่ายๆเห็นไหม
Mm.
เขาสิดึงออกแล้วมันจะเป็นหู้แบบนี้ค่ะ หมากฮาลอนค่ะหมาก Rasberry บอกภาษาอังกฤษว่าไงฮึ Rasberry มันเต็มหลังบ้านเลยพี่น้อง อันนี้หลังบ้าน
Jag tar den här mamma.
อ๋อ
Ta den, mamma,
อืม
mamma ta den här, ta den här jag tar. Mamma, kan man äta dem?
แอบได้เลย กินเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Mm.
พี่น้องเด้อ เต็มหลังบ้านอยู่พี่น้อง
Ah.
เอาเลยแล้วหมอมาทำให้ เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เอากระป๋องมาห่วย
กระเป๋า
โอ้ยหักโอ้ยหักแหม โอ้ สุดเก็บหมากใหม่ข่อยแม่ข่อยกำลังสิไปเที่ยวพี่น้อง บักหลาคือบ่ใส่กางเกง ลูกขึ้นไปกับหมาม่าไม่ได้นะลูกไม่ ใส่กางเกง
Mamma, nu vill jag mamma.
นี่ ไปเอากระป๋องใหม่มาให้หมาม่าไปเร็วๆ เอาเอ็น ทิน
Jag tar den här mamma.
เดี๋ยวหมาม่าให้หมาม่าถือหมาม่าจะปลุกก็ให้โอ้โห เห็นได้พี่น้องมูเจ้าเห็นบ่หมากเห็นบ่
Mamma,
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
mamma, mamma, är vi klart nu?
ไอ้ครอสนอตฮะ
Men jag finns ju fortfarande.
พี่สิไปใส่กางเกงไปแล้วค่อยมาหามาม่าไปไปแล้วลูก ไป
Mamma, ta dem där. Den, den, ta den, ta den, ta den där, ta den, ta den där.
เอา ก็เอาอยู่นี่ไงลูกลูกไปใส่กางเกงก่อนค่อยออกมาไปมดจะกัดเร็วๆไปเร็วๆ
Jag det, det kommer inte.
พี่นะพี่ น้อง
Den såg jag, mamma.
พี่น้องมันความดกของมัน พี่นะ พี่นะ ลูกไปใส่กางเกงก่อนลูกค่อยกลับมาโอ้ยบ่บ่แล้ว
Jag vet inte.
บ่บ่รู้เรื่อง บ่ว่าไปใส่กางเกงพี่นะ ความดกของเขาพี่น้องดก ดกดก
De kommer in nu. Mamma, har vi slått nu eller?
แหน่ให้มันเก็บให้มันหมดก่อนไม่งั้นนกจะกิน
Ta inte mycket.
มันนกจะกินลูกถ้าเลยวันนี้เนี่ยนกกินแน่ๆเลยเอามาเห็นรอยนกอยู่นั่นน่ะ
Men, men,
แล้วมันก็จะร่วงด้วย
men fågel, fågel jättehungrig.
เออโฟเกนก็เยแต่หุงกิ้งนกมันหุงกิ้งนกมันก็หิวเหมือนกันลูกมันก็กินหมดเห็นไหม ถ้ามันกินหมดแล้วเราก็จะได้เก็บเหรอ เก็บไม่ได้นะถ้ามันกินหมดน่ะเห็นไหม
Mamma, ta den där stora.
เออคอยเก็บอยู่นี่เดี๋ยวเท่า
Ta den där stora där uppe. Ät inte dem. För jag
เวนตั้ง
den.
หมากไม้ป้าพี่น้องหมากฮาร่อน เบิ่งสุดเก็บหมากไม้ของเราพี่น้องเอ้ยข่อยกำลังสิออกจากบ้าน ข่อยก็เลยเฮ็ดคลิปก่อนพี่น้อง
Jag måste ta mycket för.
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พี่น่ะ พี่น่ะ พี่น้องมึงเจ้าเห็นบ่ มันรั่วแต่ลูกไปใส่กางเกงก่อนไปเลยแล้วมันคันเร็วๆ
Jag men inte.
วินินแต่ไม่ได้โอ้ย เดี๋ยวแม่แต่สิเฮ็ดคลิปอีกค่ะมันมันมี หลายหม่องอยู่ที่มันหลายๆน่ะอันนี้หลังบ้านซื่อๆหลังบ้านหลังบ้านน้อยเดียว
Mamma, var många måste komma?
ถ้าบ่เก็บมื้อนี้มันสิมันสิหมดไหมพี่น้อง อันนั้นนกสิมากินไหม บ่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อพี่น้องจ๋า ไปพี่น้องไปอีกหม่องนึง เบิ่งพี่น้องเบิ่งหมากย่อมกับสิล่วงเมื่อละพี่น้องเบิ่งหมากย่อมซอยข่อย มื้อนี้จัดนะ มันบ่ได้หลายพี่พ่อมันหมดแล้วเบิ่งพี่น่ะหมากย่อมเจ้าสิเอาบ่พี่พ่อ แห่หมากย่อม แต่ว่าข่อยข่อยบ่มักกินปานใดอืม มันเป็นอัน คือหมากอีหยังวะคือหมากอีหยังวะบ้านเฮา มันส้ม โอ้ อืม อ่ะ หัวซัก มึงดูเพีย มามามาจ้า มาจ้าพี่ เพีย เดี๋ยวสิไปท้ายคลิปเก็บมากันนี่ละอยู่เทิงเขาลูกนั่นใกล้ๆเฮียนเนี่ย แต่ว่าท่านไหนมีเวลาไหมพี่น้องท้ายไว้แล้วปีที่แล้วเนี่ยมวนกุ๊บไปกับเพื่อน มันหลายไหมพี่น้อง ผู้เนาเสียงนก ผู้เนา หมากอันนี้มันมีอยู่ทุกริมทางมีอยู่มีอยู่ มีอยู่เกลื่อนกลาดเลยเด้พี่น้องมีอยู่ทุกที่เลยเด้พี่น้องหมากฮาร่อนนี่ หมาก Rasberry นี่ มันหลายคักหลายแน่ มีวิตามินคักแน่พี่น้องเอ้ยดีคักแน่ อันนี้หมากพลูมอนพลูมอนใหญ่เตะเห็นไหม เห็นบ่เห็นบ่ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่ง อืม เอาแซ่บ เอาคือแซ่บแท้ พี่แต๊ก <laughs> ถ่ายคลิปอยู่ คือแต่งตัวงามแต่กำลังสิออกไปเด็กกำลังสิออกไปเที่ยวกับเด็กน้อยก็เลยแต่งตัวก็เลยมาถ่ายคลิปหลังบ้านก่อน บ่ได้ไปหาเจ้าดอกกลับมาเขายังสิไปหาเจ้า เขาก็ตื่นตื่นสวยไหม เขาก็แล้วเวียก <coughs> อันพี่แต๊กเฮียนข่อยไม่หมากอันนี้ หมากพลูมอนแหละ นะหมากพลูมอนใหญ่ไหม ทำให้กิน อืม อืม ฮาร่อน มีน้อยเดียวพี่แต๊ก นกกินไหม บ่ท่านนก หมากแอปเปิ้ล หมากแอปเปิ้ล หมากแอปเปิ้ลเฮียนข่อย หมากแอปเปิลหมากแอปเปิล อุ้ยหมากแอปเปิลนะนี่ นี่เราไปลักน้ำขางทางขางทางเฮียนกระเจ้าตะกี้นั่นเอื้อยข่อยตัวดีได้หล่ะไปหาลักขางทางบัดนี้บ่ได้ลักแล้วบัดนี้ให้เรามาเก็บอยู่เฮียนเจ้าของ เอื้อยข่อยไปหาลักหม่องนั้นหม่องนี้แต่ต้นแต่ต้น หมากอีหยังพี่แตกหลาย ห้าร่อนบ่ เฮ้ยแอปเปิลโอ้ยแอปเปิลพี่มีสองต้นเนาะก็ลืมว่าแอปเปิลเฮียนเจ้าก็มี จักสิเป็นท่าใดบ่ฮึหน่วยใหญ่ฮึหน่วยน้อยบ่พี่แตกบ่รู้ มื้อนี้แม่แต่ก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ มื้อนี้กับ บุญรักษาทุกทุกคนเฮาต้องอยู่รอดปลอดภัยกับโควิดเฮาอย่าเป็นหยังอย่าเจ็บอย่าเป็นเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้แม่ตายต้องกล่าวคำว่าบุญรักษาทุกทุกกูทุกคนพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ